เอาล่ะค่ะ เคยคิดเล่น ๆ กันไหมคะว่าถ้าจู่ๆโลกที่เราอยู่กันทุกวันนี้เนี่ย เกิดเบรกอีทหยุดหมุนกึกขึ้นมาเลยทันที อะไรมันจะเกิดขึ้นบ้าง ฟังดูเหมือนหนังไซไฟเลยเนาะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาลองคุ้ยหาคำตอบกันแบบเอ่อจริงจังนิดนึงนะคะ อิงตามหลักวิทยาศาสตร์ดูว่ามันจะวายป่วงแค่ไหน
ครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับผม ถึงแม้ว่าในความเป็นจริงมันเอ่อแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ แต่การลองคิดตามสถานการณ์แบบนี้มันช่วยให้เราเข้าใจมากขึ้นนะ ว่าการที่โลกหมุนอยู่เนี่ยมันสำคัญกับเราขนาดไหน
ค่ะ
เป้าหมายเราก็คือ มาดูกันว่าตามหลักวิทยาศาสตร์แล้ว ผลมันจะเป็นยังไงได้บ้าง
โอเค งั้นมาเริ่มวินาทีแรกเลย โลกหยุดปุ๊บ อะไรจะกระแทกหน้าเราก่อนเพื่อนเลยค่ะ
ครับ สิ่งแรกเลยก็คือหายนะจากกฎแห่งความเฉื่อยครับ หรือกฎข้อที่ หนึ่ง ของนิวตัน หลักการมันง่าย ๆ เลยคือ วัตถุเนี่ยมันจะพยายามรักษาสภาพการเคลื่อนที่เดิมของมันไว้ ทีนี้พอโลกหยุด แต่ว่าเอ่อทุกอย่างบนผิวโลกไม่ว่าจะเป็นคนตึก อากาศมหาสมุทรคือมันยังไม่หยุดตามไงครับ มันจะยังพุ่งไปข้างหน้าต่อ ด้วยความเร็วเดิมที่โลกเคยหมุน ซึ่งแถวแถวๆเส้นศูนย์สูตรเนี่ยความเร็วสูงสุดก็ประมาณ พันหกร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
โห หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เลยเหรอคะ นึกภาพเหมือนเราโดนดีดออกจากหนังสติ๊กยักษ์เลยนะนั่น แปลว่าทุกอย่างที่ไม่ใช่เปลือกโลกจริง ๆ ก็จะถูกเหวี่ยงไปทางทิศตะวันออกแบบเร็วสุดๆ ไปเลย
ใช่ครับ แรงเหวี่ยงมันมหาศาลมาก มีข้อมูลบอกว่าแรง G อาจจะสูงถึง สี่สิบเจ็ด เท่าของแรงโน้มถ่วงปกติเลยทีเดียว
โอ้โห สี่สิบเจ็ด เท่า สภาพนี้คือไม่ต้องสืบเลย ไม่น่าเหลืออะไรเป็นชิ้นดี
ครับ แล้วมันยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ นอกจากสิ่งของ คน สัตว์จะถูกเหวี่ยงกระเด็นแล้วเนี่ย ชั้นบรรยากาศที่ยังเคลื่อนที่อยู่ มันจะกลายเป็นลมพายุครับ เป็นลมพายุที่ความเร็วเหนือเสียงเลยนะ พัดกวาดทุกอย่างให้ราบเป็นหน้ากลอง อาจจะแรงกว่าพายุที่เราเคยบันทึกกันไว้ สี่ เท่าเลย
ลมความเร็วเหนือเสียง
ใช่ครับ แล้วก็น้ำในมหาสมุทรที่ยังไหลต่อไปอีก ก็จะกลายเป็นคลื่นสึนามิยักษ์ สูงเป็นกิโลเมตรเลยครับ กวาดล้างชายฝั่งทั่วโลกเลย
โห แค่แรงเหวี่ยงก็แย่แล้ว นี่ตามด้วยลมมหากาฬสึนามิยักษ์อีก ฟังดูเหมือนฉากเปิดวันสิ้นโลกชัดๆเลยนะคะ แล้วนอกจากการทำลายล้างแบบทันทีทันใดแล้ว ตัวโลกเองล่ะคะ มันจะเปลี่ยนรูปร่างไปเลยไหม
อ่า อันนี้น่าสนใจครับ ปกติแล้วเนี่ย การที่โลกหมุน มันมีแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลางอยู่ใช่ไหมครับ มันทำให้โลกเราไม่ได้กลมเป๊ะๆ แต่จะป่งๆ ตรงกลางนิดหน่อย แถวเส้นศูนย์สูตรที่เรียกว่า equatorial bulge นะครับ
ค่ะ
พอโลกหยุดหมุนปุ๊บ แรงเหวี่ยงที่ว่ามันก็หายไป ทีนี้แรงโน้มถ่วงเพียวๆเลย มันก็จะเริ่มดึงให้โลกกลับสู่รูปทรงกลมที่สมบูรณ์ขึ้น ผลที่ตามมาก็คือน้ำทะเลมหาศาลเลยครับ จากมหาสมุทรแถวเส้นศูนย์สูตร จะถูกดึงดูดให้ไหลไปกองรวมกันแถวๆขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้แทน
ไปกองที่ขั้วโลก
ครับ เพราะเป็นบริเวณที่ใกล้จุดศูนย์กลางโลกมากกว่า คาดกันว่าระดับน้ำแถวขั้วโลกอาจจะสูงขึ้น ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรเลยนะครับ
โห สามสิบ กิโล แปลว่าแผนที่โลกต้องวาดใหม่หมดเลยสิคะเนี่ย กลายเป็นว่าแถวเส้นศูนย์สูตรเดิมๆ จะกลายเป็นทวีปใหม่ขึ้นมา แห้งแล้งไปเลย ส่วนประเทศแถบยุโรป เอเชียเหนือ อเมริกาเหนือ หรือทางใต้อย่างชิลี อาร์เจนตินา ก็คือ จมบาดาล กลายเป็นมหาสมุทรใหม่ไปเลย
ใช่เลยครับ การเปลี่ยนแปลงเปลือกโลกขนาดนี้ แน่นอนว่าต้องมีแผ่นดินไหวรุนแรงมากๆ ตามมาอีกเป็นระลอกแน่ๆครับ
ค่ะ แล้วเรื่องพื้นฐานอย่างกลางวันกลางคืนล่ะคะ มันจะเป็นยังไงต่อ
ครับ ถ้าโลกหยุดหมุนแต่ยังโคจรรอบดวงอาทิตย์อยู่ วัฏจักร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เราคุ้นเคยนี่หายไปเลยครับ กลายเป็นว่า หนึ่ง วันจะยาวนานเท่ากับ หนึ่ง ปีเต็ม
หนึ่งวันเท่ากับหนึ่งปี
ๆ ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ด้านที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์ ก็จะเป็นกลางวันแสกๆยาวนานต่อเนื่อง หก เดือนเต็มๆ อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ อาจจะร้อนระอุถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสเลย
ร้อนขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับผม เผาไหม้ทุกอย่าง ส่วนอีกด้านที่หันหนีก็จะเป็นกลางคืนมืดสนิท ยาวนาน หก เดือนเหมือนกัน อากาศก็จะเย็นเยือกติดลบสุดขั้ว พืชส่วนใหญ่คงตายหมดครับ เผลอๆนะครับ อาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า tidal lock หรือสภาวะล็อกการหมุน คือโลกจะหันหน้าด้านเดียวเข้าหาดวงอาทิตย์ตลอดเวลา
เหมือนดวงจันทร์กับโลกตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ถ้าเป็นแบบนั้นจริง โลกเราก็จะมีซีกหนึ่งที่ร้อนเหมือนเตาอบตลอดกาล อีกซีกก็มืดแล้วก็หนาวเหน็บชั่วนิรันดร์เลย แบ่งโลกเป็นสองฝั่งสุดขั้วไปเลย
ฟังดูแล้วถ้ามนุษย์เรายังรอดอยู่ได้นะ คงต้องย้ายไปอยู่แถวแถวเส้นแบ่งเขตแดนกลางวันกลางคืน ที่พอจะมีอุณหภูมิแบบเอ่อพออยู่ได้หน่อยสินะคะ แต่ก็คงลำบากน่าดู แต่เอ๊ะ ขอถามย้อนกลับมาปัจจุบันนิดนึงค่ะ คือตอนเนี้ยโลกเราก็หมุนเร็วตั้ง พันหกร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำไมเราถึงไม่รู้สึกเหมือนโดนเหวี่ยง หรือรู้สึกถึงความเร็วขนาดนั้นเลยล่ะคะ
อ๋อครับคำอธิบายก็คล้ายๆ กับเวลาเรานั่งเครื่องบินนะครับ ที่บินด้วยความเร็วคงที่ เราไม่รู้สึกว่าเคลื่อนที่เร็วใช่ไหมครับ ที่เราไม่รู้สึกว่าโลกกำลังหมุน ก็เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเรา ตัวเรา อากาศ ตึกรามบ้านช่อง มันกำลังเคลื่อนที่ไปด้วยกันกับโลกครับ ด้วยความเร็วคงที่แล้วก็ทิศทางเดียวกัน เราจะรับรู้ถึงการเคลื่อนที่ได้ก็ต่อเมื่อมันมีความเร่ง หรือมีการเปลี่ยนแปลงความเร็วเกิดขึ้นเท่านั้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนตอนเครื่องบินจะขึ้นหรือจะลงที่เรารู้สึกถึงแรง G ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่การหมุนของโลกทุกวันนี้มันสม่ำเสมอมาก เราก็เลยชินไม่รู้สึกอะไร
สรุปแล้วเรื่องโลกหยุดหมุนกระทันหันนี่ ถึงจะเป็นแค่เรื่องสมมติในจินตนาการ แต่มันก็ทำให้เราเห็นภาพชัดเลยนะคะว่า การหมุนของโลกที่เราอาจจะมองข้ามไปเนี่ย มันสำคัญมากๆ เป็นเหมือนเสาหลักที่ค้ำสมดุลแทบทุกอย่างบนโลกใบนี้ไว้เลย ซึ่งแน่นอนในความเป็นจริงการหยุดแบบปุ๊บปั๊บนี้มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ
ในทางปฏิบัติแล้วเป็นไปไม่ได้เลยครับ แต่ว่ามีเกร็ดน่ารู้อย่างหนึ่งคือ จริง ๆ แล้วโลกเรากำลังหมุนช้าลงเรื่อย ๆ นะครับ
อ้าว จริงเหรอคะ
ครับผม แต่ว่าช้าลงในอัตราที่น้อยมากๆมากๆเลย ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิวินาที หรือ หนึ่งส่วนพันของวินาทีในทุกๆร้อยปี
โหน้อยมากจริง ๆ
ครับ สาเหตุหลักก็มาจากแรงไทดัลหรือแรงดึงดูดระหว่างโลกกับดวงจันทร์ที่ทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลงนั่นแหละครับ แรงนี้มันค่อยๆ ดึงพลังงานการหมุนของโลกไปทีละนิด
อ๋อค่ะ ถึงจะไม่หยุดพรึบ แต่การที่โลกค่อยๆ หมุนช้าลงทีละนิดๆ แบบนี้ ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า ในระยะเวลาที่ยาวนานมากๆ ระดับหมื่นล้านปีข้างหน้าเนี่ย มันจะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงโฉมหน้าโลกของเราไปในทิศทางไหนได้อีกบ้างเนาะ
ๆ ครับ นั่นสินะครับ
นี่ก็อาจจะเป็นคำถามให้เราได้ขบคิดกันต่อหลังจากที่เราได้เห็นภาพสุดขั้วของการหยุดหมุนไปแล้วในวันนี้นะคะ